Motion Photo สามารถจะมาทำเอฟเฟกต์แบบนี้ได้ด้วย นี่เป็นแค่ฟีเจอร์บางส่วนครับจริงๆแล้วตัวกล้องของมันเนี่ยยังสามารถทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะครับรวมถึงสามารถที่จะปรับตั้งค่าลงแอปเสริมเพิ่มเติมเข้าไปที่ช่วยปลดล็อกความสามารถใหม่ๆของกล้อง S ยี่สิบห้า Ultra นะครับทั้งการใช้งานทั่วไปรวมถึงสาย production สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับอย่างที่เห็นกันนะครับว่ารอบนี้กล้องของ One UI เจ็ด นี่มันเปลี่ยน ยู ไอ ไปเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องของตำแหน่งการวางเมนูตัวซูมหรือแถบด้านบนเล็กๆที่เลือกเปิดปิดฟีเจอร์บางอย่างนะครับอันนี้เรียกว่าสำหรับคนที่เคยใช้ Samsung มาก่อนหรือคนไม่เคยใช้เลยครับจะได้มาดูไปพร้อมกันเลยอย่างแรกที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือตัวของนี่ครับเครื่องหมาย play ที่แบบถ้าเกิดปิดไว้อยู่เนี่ยมันจะเป็นกับเครื่องหมายกากบาทถูกไหมครับแบบว่าไม่ได้ใช้อันนี้คือตัวของ Motion Photo ครับหลักๆเนี่ยมันก็ทำงานด้วยการพอเรากดถ่ายภาพปุ๊บมันจะบันทึกวิดีโอหลังจากนั้นอีกประมาณสามวิถึงห้าวินาทีนะครับซึ่งอันเนี้ยใครที่อยากใช้งาน Best Face นะครับต้องเลือกเปิด Motion Photo เอาไว้ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับอย่าลืมเช็คกันดูว่าได้เปิดไว้หรือเปล่า พอเปิดแล้วนะครับคราวนี้แหละจะเซลฟี่คนเดียวถ่ายกับเพื่อนๆก็สามารถ Best Face ครับเลือกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหัวกันได้ ซึ่งตัวของ Motion Photo ครับจริงๆแล้วมันซ่อนความสามารถเอาไว้อีกเพียบเลยนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ยังไงครับว่ามีฟีเจอร์อะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับให้เข้าไปที่แกลเลอรี่เลยครับ ปัดขึ้นหนึ่งที มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาเพียบเลยนะครับทั้ง Choose Best Face นะครับ Remaster Background Blur นะครับ Fix Lens Distortion Long Exposure ซึ่งเราสามารถจะเลือกใช้งานได้เลยว่าอยากทำอะไรกับภาพนี้อย่างตัว Best Face ครับรู้กันอยู่แล้วว่าเราสามารถจะแตะเพื่อเปลี่ยนใบหน้าของเพื่อนที่บางทีแบบอาจจะเอออาจจะหลับตากันอยู่นะครับซึ่งนี้นะครับมันสามารถ detect ได้สูงสุดห้าใบหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปถ่ายรูปกันมาแบบ หกเจ็ด คนนะครับมันก็จะขึ้นได้สูงสุดแค่ประมาณนี้ส่วนตัว Remaster นะครับอันนี้เป็นการเพิ่มความละเอียดเพิ่ม resolution ให้ภาพมันดูคมมากขึ้นนะครับ ส่วนตัว Background Blur นะครับก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนจากภาพธรรมดาให้เหมือนกับเป็น Portrait นะครับเบลอด้านหลังซึ่งจะเป็นการเช็คจากระยะ depth ของตัวภาพนะครับเพราะในการถ่ายแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีการเก็บข้อมูลทั้งเรื่องของภาพถ่ายและก็ความลึกของภาพจากตัวกล้องเอาไว้ด้วยซึ่งอันนี้มันจะเช็คจากระยะด้วยว่าวัตถุด้านหน้าสุดเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นฉากหลังแล้วก็จะเริ่มไล่ระดับการเบลอไปเพราะจริงแล้วข้อมูลตัว depth map ครับมันเก็บไว้หลายระยะเหมือนกัน หรือตัว long exposure นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับการเอาไปถ่ายลักษณะของน้ำตกน้ำพุที่เราถือกล้องนิ่งๆแล้วถ่ายออกมาปุ๊บนะครับเสร็จแล้วก็ให้ long exposure นะครับมันปรับลักษณะของน้ำที่พุ่งขึ้นมานะครับหรือว่าน้ำตกเนี่ยให้กลายเป็นกับเส้นไหม แต่จากที่ไปลองมานะครับ กล้องเราต้องนิ่งด้วย เพราะถ้าเกิดว่ากล้องขยับแบบสั่นๆเล็กน้อยเนี่ย มันจะเบลอทั้งภาพ นอกจากนั้นนะครับตัว Motion Photo เองเนี่ยยังสามารถจะเลือกแตะที่มุมซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วสามารถจะเอาตัวคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยอาจจะเลือกเซฟออกมาเป็นบูมเมอแรงหรือเป็น slow motion นะครับ เอาไปแชร์เอาไปใช้งานต่อได้ด้วย ส่วนตัวผมนะครับ อันนี้คือเลือกเปิด Motion Photo ทิ้งเอาไว้เลยนะครับเผื่อบางครั้งอยากจะรูปมาแต่งต่อ หรือว่าอยากจะเก็บโมเมนต์ที่เป็นวิดีโอแบบตอนนั้นเอาไว้ด้วย ใครกังวลว่าเฮ้ยถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยมันมีทั้งภาพวิดีโอมันกินพื้นที่เยอะหรือเปล่านะครับ เฉลี่ยนะครับจากที่ผมลองเช็คดูเนี่ยตัว Motion Photo นะครับใช้พื้นที่ประมาณ สิบ เมกะไบต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพอย่างเดียวเนี่ยมันประมาณ สอง เมกะไบต์ และที่อยู่ข้างๆกับตัว Motion Photo นะครับมันคือ Set Filter ครับ ซึ่งอันนี้นะครับถ้าเลือกเปิดใช้งานเนี่ยมันก็จะมีที่เขา preset เอาไว้อยู่แล้วนะครับ Crystal Silver Chill หรือว่า Glow พวกนี้นะครับ ซึ่งจะมีการตั้งค่าเบื้องต้นในการปรับโทนสี ปรับพวก saturation white balance ไว้ประมาณหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะเลือกปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ พอเรากดเลือกฟิลเตอร์ไปแล้วเนี่ย มันสามารถสไลด์ในส่วนของพวก color temperature film grain saturation นะครับ เพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีโทนสีภาพที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ คือรอบนี้นะครับมันทำได้ดีกว่าเดิม คือต้องบอกว่าฟีเจอร์นี้ของ Samsung มันเคยมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็มักจะเจอปัญหาว่าเวลา apply พวกชุดสีมาเนี่ย พอมาเจอภาพใหม่ๆเข้าไป โทนสีไม่ได้อย่างที่เราหวังไว้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ตัว Custom Filter นะครับทำมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโทนสีภาพที่ชอบอยู่แล้วมา apply ใช้งานเนี่ย รอบนี้ปรับสีมาได้ค่อนข้างเป๊ะนะครับ กับตัวฟิลเตอร์ที่เราเลือกใช้งาน หรือถ้าเกิดว่าใครแบบถ่ายมาแล้ว เฮ้ย มีภาพตอนไปทริปญี่ปุ่น อยากได้โทนสีเนี่ยมันแบบเขียวๆ ส้มๆ หน่อยนะครับ ก็สามารถเอาฟิลเตอร์เนี่ยไปวางทับได้ในแกลเลอรี่เช่นเดียวกัน นอกจากพวกโหมดกล้องหลักนะครับ ทั้ง Photo Pro Video Portrait นะครับ เดี๋ยวมาดูพวกฟีเจอร์กล้องที่เราสามารถเปิดใช้งานเพิ่มเติมจากในส่วนของอื่นๆได้ครับ หรือว่าโหมด More หรือว่า More นั่นเอง อันนี้มันก็จะมีทั้งพวก Pro Mode Expert RAW นะครับ หรือแม้แต่พวกภาพกลางคืน Portrait Video แล้วก็โหมดอาหารหรือโหมด Food นะครับ ผมเองตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ายังมีโหมด Food อยู่ทำไมนะครับ แต่พอเปิดใช้งานนะครับ จะเห็นเลยว่าเฮ้ยไอตัวโหมด Food เนี่ยมันมีลูกเล่นมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับ ก็คือที่โหมดนี้ครับเราสามารถเลือกถ่ายภาพอาหารที่ระยะอ่ะหนึ่งเท่า สองเท่า สามเท่าตัวเลนส์ได้ใช่ไหมมันก็จะมี bracket ให้เราเลื่อนได้นะครับเพื่ออยากจะคุมจุดที่เราอยากจะโฟกัส และส่วนที่อยู่ด้านนอกของตัวกรอบนี้นะครับ จะถูกทำให้เบลอทั้งหมดเลย เพื่อให้ภาพอาหารที่เราถ่ายมาเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้น อาจจะเหมาะกับทั้งถ่ายภาพอาหาร ถ่ายภาพ close up นะครับ กับการใช้ตัวของ Food Mode ซึ่งนอกจากระยะการซูมนะครับ ยังมีเมนูด้านล่างครับ ที่เลือกเอาออปชันที่เราใช้งานบ่อยๆในการถ่ายภาพอาหารครับ อย่างเช่นการปรับพวก exposure อัตราส่วนภาพนะครับผม แล้วก็มีตัว color temp นะครับ ให้เราสามารถจะเลือกปรับได้เผื่อบางครั้งไปถ่ายในร้านอาหาร เจอทั้งแสงเหลืองหรือเจอแสงขาวนะครับ ก็จะได้เลือกปรับเพื่อเราจะได้ภาพนะครับที่มีโทนสีและก็อุณหภูมิสีที่เหมือนกับที่เราตั้งใจเอาไว้ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่เคยเป็นไฮไลท์ของ Samsung ครับหลายรุ่นที่ผ่านมา นั่นก็คือ Single Take ครับ ก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอสั้นๆ เสร็จแล้ว เอ ไอ มาช่วยในการปรับแต่งเลือกเอาตัววิดีโอเนี่ยมาทำเป็นคลิปสั้นบูมเมอแรงทำเป็น slow motion เลือกเก็บภาพโมเมนต์ดีๆ เอามาทำเป็น collage ได้นะครับ แต่กลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยคนพูดถึงหรือแม้แต่ทางสื่อต่างๆก็พูดถึงน้อยมากๆครับ ถ้าจริงๆแล้วมันปรับแต่งและใส่ความสามารถเข้ามาเพิ่มอีกเพียบเลยนะครับ ครับแค่ตอนเข้าโหมดมานะครับ มันก็จะเริ่ม pre-record แล้ว ก็คือมันจะมีการบันทึกก่อนหน้าเรากดชัตเตอร์อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วพอเรากดชัตเตอร์นะครับ มันก็เริ่มบันทึกนับถอยหลัง สิบห้า วินาทีครับ ถ้าเกิดเราอยากหยุดตรงไหนก็สามารถกดหยุดได้นะครับ และเมื่อกดหยุดไปแล้วนะครับ เอ ไอ ก็จะเข้ามาทำงานต่อนะครับ ออปชันที่ตอนนี้ Single Take สามารถทำได้นะครับ ก็คือนี่เลยเพียบทั้งตัวไฮไลท์วิดีโอนะครับ boomerang slow motion clip แล้วก็มี crop shot เรียกว่า crop shot โฟกัสไปที่คนครับหรือว่าไปที่ของให้อัตโนมัติ ส่วนเรื่องของการซูมนะครับผมรู้กันอยู่แล้วว่า S ยี่สิบห้า Ultra มีชุดกล้องทั้งหมด สี่ ตัวระยะซูมก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากหน้าจอผมตอนนี้อาจจะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมผมมีตัวเลือกในการซูมเยอะมากๆ มี สอง เท่า สิบ เท่า ร้อย เท่าด้วย ให้กดจากบนหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากครับ เราสามารถแฮกเมนูกล้องได้นะครับ ก็คือการใช้แอปพลิเคชันที่มีโหลดใน Galaxy Store นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย Camera Assistant และไหนๆก็ไปโหลดแล้วนะครับ ฝากโหลดตัว Expert RAW มาด้วย ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอระดับโปร และตัว Camera Assistant นะครับ เหมือนกับเป็นแอปเอามาแฮกกล้องของตัว Samsung นี่แหละ ถ้าเกิดกดเข้ามาครับจะเห็นว่ามันจะมีออปชันให้เราสามารถจะใส่ระยะของการซูมเพิ่มเติมเข้าไป ใครใช้ระยะไหนบ่อยๆนะครับ ก็สามารถมาเลือกเพิ่มได้ อย่างผมเองก็เลือกใช้ สอง เท่ากับสิบ เท่านะครับ บวกเพิ่มเข้าไป ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบซูมไกลๆร้อยเท่า ก็สามารถเปิดเพิ่มได้นะครับ พอเปิดแล้วนะครับ กลับไปที่กล้อง ก็เห็นว่ามีระยะ สอง เท่า สิบ เท่า แล้วก็ร้อยเท่าเพิ่มเข้ามา นอกจากเรื่องของการซูมนะครับ ยังสามารถเลือกเปิด Auto เอช ดี อาร์ นะครับผม หรือว่าตัวของ Picture Softening เผื่อใครที่แบบลองถ่ายมารู้สึกว่าภาพมันแอบดูคมเกินไปนะครับ ก็สามารถจะเปิด Softening ได้นะครับ มี สอง ระดับคือ Medium กับ High มีตัว Auto Lens Switching นะครับที่ตัวกล้องมันจะเลือกเองว่าเวลาซูมถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยเฮ้ยแสงสว่างมันพอไหมถ้าไม่พอก็ลองปรับมาใช้เป็นเลนส์ที่เก็บแสงได้มากกว่า ส่วนตัวผมเองนะครับสำหรับตัว Auto Lens Switching เนี่ยมีทั้งเลือกเปิดและปิดในบางโอกาสครับเพราะบางครั้งนะครับเวลาไปถ่ายบางทีก็อยากได้background ที่มันดูเบลอดูมีความสมจริงจากตัวเลนส์นะครับอย่างเช่นไปกล้อง telephoto อะไรเงี้ยก็อาจจะเลือกปิดด้วยเช่นเดียวกันมีตัว Advanced Resolution นะครับเพื่อให้ภาพมีรายละเอียดและความคมชัดเหลือเก็บพิกเซลให้ได้มากที่สุดนะครับตัวนี้มันจะมี สอง โหมดย่อยก็คือ Adaptive Pixel มันจะเป็นการถ่ายภาพในที่แสงน้อยแบบ Multi Shot แล้วก็พยายามรวมแสงมาเพื่อให้ภาพมีความคมชัด แล้วก็มี noise น้อยที่สุดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Upscale Digital Zoom เราเห็นว่าบางครั้งที่เราซูมไปไกลๆเนี่ยความละเอียดภาพมันถูก drop ลงมา เพราะเป็นการ crop จากเซ็นเซอร์ถูกไหมครับ ถ้าเราเปิดเอาไว้นะครับหลังจากถ่ายภาพเสร็จเนี่ยมันก็จะมีการใช้เรื่องของการ upscale นะครับเพื่อให้ตัวภาพเนี่ยมี resolution เท่ากับที่เราตั้งค่าเอาไว้ อย่างเช่น สิบสอง ล้านหรือว่า ห้าสิบ ล้าน ส่วนใครที่เป็นสาย snap นะครับอยากจะเปิดกล้องมาแล้วถ่ายภาพได้เลยนะครับเร็วๆหน่อยไม่ต้องรอแบบโฟกัสนะครับมาดูที่การตั้งค่าตรงนี้ครับมันจะมีตัว Quick Tap Shutter นะครับถ้าเราเปิดอันนี้ไว้นะครับเข้ากล้องปุ๊บกดชัตเตอร์มันถ่ายเลยนะครับเรียกว่าเพิ่มความเร็วของ Speed Shutter ให้เร็วขึ้นนะครับซึ่งจะตรงข้ามกับอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายที่อยากจะถ่ายออกมาแล้วมันโฟกัสเข้าแม่นๆหน่อยนะครับก็อาจจะเลือกเปิดเป็นตัว Prioritize Focus over Speed นะครับอันนี้ถ้าเปิดกล้องไปแล้วนะครับมันจะมีการโฟกัสสักเล็กน้อยก่อนในบางครั้งถ้าเกิดกดชัตเตอร์ไปเนี่ยอาจจะยังไม่ถ่ายทันทีครับแต่รอให้โฟกัสเข้าแล้วค่อยถ่าย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นสายไหนนะครับก็เลือกเปิดที่เราอยากจะใช้งานแล้วก็จะมีอีกอันนึงครับที่ผมใช้งานบ่อยๆก็คือเวลาใช้พวก timer อย่างเช่น Palm Selfie หรือไปกดชัตเตอร์อะไรเนี่ยผมมักจะเปิดตัวของ Multi Photo Option ตรงนี้ครับเวลาเราใช้ Palm Selfie หรือไปกดชัตเตอร์กล้องแล้วแบบเหมือนก็ตั้งถ่ายไว้เนี่ยมันจะได้แบบถ่ายหลายๆช็อตต่อเนื่องนะครับแต่ไม่ต้องกดบ่อยๆนะครับผมจะเลือกแบบอ่ะสามรูปแต่รูปห่างกันประมาณสองวิเพื่อเปลี่ยนท่า pose อะไรแบบนี้นะครับก็ใช้วิธีนี้แหละง่ายดีซึ่งอันนี้นะครับมันสามารถใช้งานร่วมกับตัว Motion Photo ได้ถ้าเกิดเราเปิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วเลือกใช้ตัว Timer แบบหลายๆช็อตเนี่ยทุกช็อตที่เราถ่ายมาก็จะกลายเป็น Motion Photo ทั้งหมดเลยเผื่อเอาไปทำ Best Face ไปแต่งภาพแต่งคลิปต่อได้แล้วก็ในตัว Camera Assistant นะครับมันยังมีการตั้งค่าอีกประมาณ หกเจ็ด อันแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับงานวิดีโอแล้วก็เป็นสายโปรมากกว่ายังไงเดี๋ยวขอยกยอดไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับเอาไปรวมกับส่วนที่เป็นงานระดับโปรหรือว่าสาย production กันนะครับในส่วนของวิดีโอนะครับเราสามารถเลือกบันทึกนะครับที่ความละเอียดทั้ง Full เอช ดี สี่ เค แล้วก็ แปด เค ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว แปด เค เนี่ยสูงสุดที่ สามสิบ เฟรม เวลาจะกดถ่ายวิดีโอ แปด เค เนี่ยต้องเลือกเลนส์เอาไว้ก่อน เพราะระหว่างถ่ายไม่สามารถสลับเลนส์ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว สี่ เค หรือว่า Ultra เอช ดี นะครับ อันนี้สามารถเลือกถ่าย หกสิบ เฟรมได้ด้วย แล้วก็วิ่งตั้งแต่ตัว Ultra Wide ไปถึง Telephoto ได้เลยที่ประมาณ ยี่สิบ เท่า และใครที่บอกว่า เอ๊ะตัวที่มันเป็น Smooth Zoom เหมือนในรีวิวเราอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเวลาเข้าโหมดกล้องวิดีโอในการตั้งค่าปกติไม่มีให้เลือกปรับเปลี่ยนครับ มันจะมาตอนที่เรากดบันทึกวิดีโอหรือว่ากดอัดไปแล้วเท่านั้นเนี่ยพอกดอัดไปปุ๊บเราสามารถจะเลือกแตะสลับครับตรงเครื่องหมายแว่นขยายครับมันจะเป็นการเปลี่ยนระหว่างโหมดระยะซูมที่เป็นตัวเลขกับสไลเดอร์ที่เป็น Smooth Zoom เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ซึ่งรอบนี้นะครับงานวิดีโอของ S ยี่สิบห้า เนี่ยทำมาดีมากทั้งเรื่องของการกันสั่นแล้วก็เรื่องการซูมนะครับจากที่เราไปลอง test กันมา ทั้งที่ไปดูคอนเสิร์ตที่ไปลองรีวิวหรือไปลองถ่ายใช้งานจริงๆมาครับก็ถือว่าถ้าไม่สังเกตจริงๆนะครับก็จะนึกว่าเฮ้ยมันมี gimbal ต่ออยู่หรือเปล่าเรียกว่าอาการที่แบบภาพสะดุดหนักๆหรือลักษณะของอาการขอบเบี้ยวๆเหมือนกับพวก อี ไอ เอส ที่ทำงานกันอยู่นะครับปรากฏว่ารอบนี้คือแทบจะไม่เจออาการแบบนั้นเลยครับเรียกว่าการประมวลผลวิดีโอของ S ยี่สิบห้า รอบนี้ ผมว่าดีเลย หรือถ้าเป็นโหมด Portrait Video ครับก็สามารถเลือกใช้ที่ สี่ เค นะครับ สามสิบ เฟรมได้ แล้วก็ถือว่า track object หรือว่าตัววัตถุได้ดีมากๆครับจากที่ลองใช้งานลองถ่ายมา แม้จะมีการหมุนตัวหันหลังอะไรแบบนี้ ก็ยังจับวัตถุด้านหน้าที่เป็นคนได้อยู่ แต่โจทย์นี้มันง่ายไปครับ เราก็เลยไปลองว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Portrait Video เนี่ยแล้วไปถ่ายน้องหมาน้องแมวดูนะครับ มันจะสามารถตามวัตถุได้เหมือนถ่ายคนหรือเปล่านะครับเฮ้ยสามารถถ่ายได้นะครับนะครับน้องแมวที่ออฟฟิศเป็นแบบให้เราซะหน่อย ไม่ได้สนใจเราหรอก ก็ลองลองเฮ้ยปรากฏว่าเฮ้ยมันแยกได้ อันนี้พอถ่ายเสร็จแล้วนะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการที่มีตัว Audio Eraser นี่แหละเรียกว่าไปคอนเสิร์ตนะครับ เสียงนักร้อง เสียงเพลง เสียงคนที่กรี๊ดกราดอยู่รอบๆ หรือเสียงมวลชนทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้สามารถจะมาจัดการนะครับทำการกรองลดเสียงพวกนี้ออกไปได้ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของปลายเสียงบางช่วงที่อาจจะโดนกินไปบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมครับถือว่าดีเลย อีกบทหนึ่งที่ผมว่าถ้าเกิดเราไปเดิน vlog คนเดียวแล้วคล่องตัวมากๆครับ คือตัว Dual Video ครับ Dual Record นะครับ อันนี้เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกบันทึกแยกคลิปกันก็ได้นะ ถ้าเข้ามาที่ตัวโหมดของ Dual Record นะครับ มันจะมีที่เป็นลักษณะลูกศรนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้มันเป็นรูปแบบไฟล์เดียวนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกศรอันเดียวเนี่ยแปลว่ามันบันทึกเป็นไฟล์เดียวทั้งกล้องหน้าและหลัง แต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบภาพเต็มๆของทั้งสองกล้องนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ครับ กดทีนึง มันจะบอกว่าเป็นการเซฟเป็นสองไฟล์ ก็คือทั้งตัวกล้องด้านหลังที่เราเลือกไว้หนึ่งตัว และกล้องด้านหน้านะครับ คราวนี้ก็แยกเป็นสองไฟล์ แล้วก็เอามาตัดต่อทีหลังได้ และเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นแบบกล้องหน้าคู่นะครับ เราสามารถเลือกใช้เป็นกล้องหลังแบบเก็บบรรยากาศรวมก็คือ Ultra Wide กับอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องแบบ telephoto เอาไว้เจาะโฟกัสเป็นช็อตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ นี่ครับอย่างช็อตนี้ก็จะเป็น Dual Record ครับแต่ว่าใช้เป็นกล้องหลัง เก็บบรรยากาศโดยรวมกับเก็บพวกช็อตเจาะพิเศษ อย่างที่บอกครับแอปที่อยากให้โหลดมาก็คือตัวของ Expert RAW ครับ แอปตัวนี้นะครับนอกจากจะมีเรื่องของการตั้งค่าที่โอ้โหเห็นแล้วก็แบบถ้าเป็นคนเล่นกล้องเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยแต่ละจุดแต่ละส่วนเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับถ้าเรื่องการเลือกเลนส์ใช้งานนะครับในการถ่ายภาพ สามารถเลือกปรับโฟกัสนะครับทั้งแบบ Center Multi หรือว่า Manual ก็ได้นะครับ ปรับพวกค่า ไอ เอส โอ White Balance นะครับทุกสิ่งอย่าง Shutter Speed นะครับแต่เรื่องของรูรับแสงครับอันนี้ก็จะ fix มาตามค่ากล้องที่เราเลือกใช้งานครับอย่างถ้าเป็นตัวเลนส์ wide ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับถ้าเป็น tele ก็ สองจุดสี่ อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่กดเข้ามาที่ Expert RAW แล้วนะครับอาจจะมองว่าต้องเล่นกล้องเป็นเท่านั้นหรือเปล่าถึงจะสามารถใช้งานได้ จริงๆแล้วไม่ครับ มันจะมีส่วนของที่เป็น lab อันเนี้ยมันจะเป็นตัวฟีเจอร์เสริมที่เราสามารถจะกดเข้าไปเพื่อตั้งค่าโหมดถ่ายงานได้ง่าย อย่างเช่น อยากถ่ายภาพดาว Astronomy ตอนกลางคืนนะครับ มันก็จะมีนี่แหละครับเป็น option อยู่ นี่ ถ่ายท้องฟ้ากลางคืน กดตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะแยะครับ มัน preset มาให้แล้วประมาณหนึ่ง มันก็จะมีให้เลือกครับว่าถ้าเกิดอยากจะถ่ายแบบสั้นๆหน่อย อาจจะเป็นแบบ Astro Portrait นะครับ เหมือนกับมีเราด้วยเนี่ย ก็อาจจะเลือกใช้ตรงนี้ก็ได้ มี multiple exposure นะครับ แต่ก็ยังมีส่วนของตัว beta นะครับ ที่เราสามารถจะเลือกนี่ ลงนี้ได้ เขาจะมีให้เราปรับเป็นเหมือนกับเป็น virtual aperture นะครับ เรียกว่าปรับค่า f เพื่อให้มิติของภาพเนี่ยมันมีอะไรมาช่วยเสริมในการจำลองเรื่องของการชัดลึกชัดตื้น คล้ายกับว่าตัวเลนส์เนี่ยมันมี f จริง ๆ ประมาณไหน แล้วก็มี virtual เอ็น ดี filter นะครับ เผื่อใครแบบว่าอยากจะลองตั้งค่าแบบลาก speed shutter หน่อยอะไรแบบนี้กับสภาพแสงที่บางทีมันจ้าเกินไป ก็เปิด เอ็น ดี แล้วก็ปรับมีตั้งแต่ สอง จนถึงนู่นครับสูงสุดก็คือ สี่พันเก้าสิบหก แล้วก็ถ้าเป็นในฝั่งของตัววิดีโอนะครับโหมด Pro Video นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งส่วนของตัว Zebra Pattern นะครับที่เราสามารถจะไล่เช็คได้ว่าเฮ้ยวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมันโอเวอร์ไปหรือยังครับแต่ได้มาปรับเรื่องของแสงอีกสักเล็กน้อยนะครับให้มันอยู่ในโทนที่เราสามารถจะแต่งต่อหรือว่าไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับเช่นเดียวกับตัว False Color นะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้ ทั้ง สอง โหมดนี้จริงๆ แล้วสามารถเปิดในโหมดวิดีโอปกติได้ด้วยนะครับเผื่อใครแบบว่าไปถ่ายฟุตไปถ่าย vlog กันมา อยากจะลองเช็คคร่าวๆแบบน้อยคือไม่โอเวอร์เกินไปอ่ะก็เลือกเปิด Zebra Pattern ก็ได้ และจริงๆในโหมดวิดีโอ Pro นะครับยังสามารถเลือกเปิด Log นะครับเผื่อใครเอาไปเกรดสีต่อนะครับอันนี้ก็ต้องใช้งานร่วมกับพวก Zebra Pattern กับ False Color นี่แหละ โดยจากที่ลองมานะครับถ้าเกิดเราเปิด Log ตอนถ่ายวิดีโอนะครับแล้วค่อยมาแปลงสีอีกครั้งหนึ่งในตัวของ Gallery นะครับลองดูไฟล์แล้วนะครับรายละเอียดของช่วงไฮไลท์ในไฟล์ Log เนี่ยจะให้ได้มากกว่านะครับเมื่อเทียบกับโหมดวิดีโอที่เรากดถ่ายแบบปกติ ซึ่งการใช้งานโหมด Pro Video เนี่ยบางคนอาจจะโหใช้งานจริงจังเลยอยู่ในอาจต้องมีการต่อพวกอุปกรณ์เสริมเข้าไปอีกนะครับ อันนี้สามารถเข้ามาที่ Camera Assistant ได้นะครับ มันจะมีอีก สองสาม การตั้งค่าที่เราสามารถเปิด อย่างเช่นการบันทึกวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือก Save Video to External Storage ครับ เอาพวก เอส เอส ดี อะไรมาต่อพ่วงจากพอร์ต Type C เนี่ย แล้วบันทึกตรงเข้าไปที่ตัว Hard Drive ภายนอกได้เลย หรือจะเป็น Audio Monitoring นะครับ ก็คือสามารถจะฟังเสียงนะครับในระหว่างที่บันทึกวิดีโอไปพร้อมกันที่หูฟังที่เราต่อพ่วงเข้าไปได้ หรือถ้าเกิดต้องการมอนิเตอร์เพิ่มนะครับ ยังสามารถพ่วงกับ เอช ดี เอ็ม ไอ Preview นะครับ เป็น Clean Preview ได้เลย ต่อจอภายนอกได้อีก แล้วถ้าเกิดว่าโหดๆเลยคือไปต่อกับพวกชุดเลนส์นะครับ มีทั้งตัวของ Anamorphic Lens Correction ครับ แล้วมี ดี เอล เอฟ Adapter ด้วยครับ แต่อันนี้ต้องเป็นอุปกรณ์เสริมแหละ ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวของ S ยี่สิบห้า Ultra ไปต่อกับพวกชุดเลนส์แบบถ่ายหนังอะนะ ซึ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวไฟล์ที่แบบมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ สามารถจะเลือกเปิด High Bit Rate ได้ครับในการตั้งค่าของตัวกล้องวิดีโอนะครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์ของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ในรอบนี้นะครับ ถือว่ามีการตีบวกทั้งในฝั่งของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างตัวของ Motion Photo เนี่ยก็สามารถต่อยอดทำอะไรได้หลายอย่างกับภาพเรามากขึ้นนะครับ เอาไปแต่งต่อเอาไปใส่พวกฟิลเตอร์ทำเป็น long exposure ทำบูมเมอแรงได้นะครับ เช่นเดียวกับงานในฝั่งของตัว Pro Video นะครับ ที่รองรับทั้งเรื่อง log ไฟล์นะครับ การต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อบันทึกตัววิดีโอนะครับ ก็คือพยายามทำมาให้ครอบคลุมการใช้งานทั้งในฝั่งผู้ใช้ทั่วไป แล้วก็ในฝั่ง production ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหลายคนที่ลองเล่นกันแล้วนะครับ ชอบฟีเจอร์ฟังก์ชันไหน หรือว่ามีอะไรที่แบบไปค้นเจอมา และเรายังไม่เจอนะครับ ก็มาคอมเมนต์มาแชร์ไอเดียบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมพัดก็ทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ